Vlad and Niki.
เฮ้ ฮะ ฮะ
เฮ้คริสโอ้ไม่อะ ตายแล้วเป็นอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
เออสวยแล้วฮะ
เราจะต้องไปโรงพยาบาลนะคริสปะ
อ่าฮะ
โอ้อลิสขอบคุณ
เฮ้สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
เอ่อช่วยหน่อยได้ไหมคะ
ใช่แล้วดูหน้าผมสิ
โอเคคริสนั่งลงสิ ส่งแว่นขยายให้ผมที โอ้ขอบคุณมาตรวจกันดูว่าเกิดอะไรขึ้นอืม โอ้เธอมีผื่นสติกเกอร์
No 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 ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
เธอทำอะไรมาก่อนหน้านี้
ผมอยากจะเล่นวิดีโอเกมอะฮะ
ใช่แล้วคุณหมอช่วยทำอะไรหน่อยสิคะเนอะ
หอ
นะฮะ
อืมหมอคิดว่าหมอรู้ว่าต้องทำอะไรอลิสเธอเอาหนังสือเล่มนั้นมาให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่าฮะ
โอ้ ขอบใจนะ Good อ๋อต้องกระโดดเหรอฮะ ว้าว
คุณหมอค่ะหายแล้ว
เฮ้
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
ขอบคุณฮะ
มันไม่ดีที่จะใช้เวลามากไปกับอุปกรณ์แกดเจิต
โอเคฮะผมเข้าใจแล้วล่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ
บาย
เออมาแล้วมาแล้ว อืมอร่อย โอ้ เฮ้ยฮะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยฮะเฮ้ยฉันต้องไปหาหมอแล้วล่ะ
อลิสเอาเอ่ออันสีเขียวมาให้ฉันหน่อย อันนี้คือสีเขียว
โอ้ที่นี่เหรอเนี่ย สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีไหมมันดูเหมือนผื่นสติกเกอร์นะมาสิมานี่ นั่งลงก่อนอืม
เฮ้ย
อืม
เออคุณหมอ
ไม่ไม่ต้องกลัวหรอก ฉันแค่ต้องการแหนบ
เฮ้ย
มาดูกันเถอะ
โอเคฮะโยโย่
อืมมาดูกันเถอะ อืม หอ
ฮะคุณหมอเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เธอทำอะไรมาก่อนหน้าเธอมีสิ่งนี้
ผมกินเบอร์เกอร์เยอะเกินไปนะฮะ
โอ้อาหารฟาสต์ฟู้ดเหรอ
คุณหมอฮะผมต้องทำไงเนี่ย อ๋อ
โอ้ขอบคุณนะอลิสตอนนี้เธอกินอาหารเพื่อสุขภาพซะนะ
โอเคฮะ อืม โอ้สุดยอดแล้วคุณหมอ เย้ ขอบคุณครับคุณหมอ
ด้วยความยินดีไหม
ฮะ
บ๊ายบาย
ฮะ เออ
ดูแลสุขภาพด้วยล่ะ
ขอบคุณครับ เฮ้ยดอกไม้สวยจัง หอม ฮะตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ ให้โตไวๆนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้ว ฮะเฮ้ยไม่นะ ทำไงดีเนี่ยเฮ้ยต้องไปหาคุณหมอแล้วล่ะรีบไปหาหมอกันดีกว่านะ
สีส้มอยู่ไหน อันนี้คือสีส้ม
คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
นั่งลงสิอลิส ฉันต้องเอาตัวอย่างไปตรวจดู
เออใช่
โอ้
เฮ้ย
เออ กล้องจุลทรรศน์หน่อย โอ้ ขอบคุณนะอลิส มาตรวจดูให้ละเอียดกันเถอะ อืม โอ้อลิส หนูล้างมือหรือเปล่า
เออต้องล้างมือด้วยเหรอคะ
เธอต้องล้างมือของเธอเป็นประจำนะ
อ๋อโอเคค่ะ ฮะเฮ้ย
ผืนสติกเกอร์ของเธอเป็นไงบ้างตอนนี้
โหตอนนี้สวยแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะคุณหมอ
บ๊ายบายจ้า จำไว้นะเด็กๆดูแลสุขภาพของพวกเธออยู่เสมอหายใจเข้า หายใจออกช้าๆใช่ มาวัดอุณหภูมิเธอกัน อืมนิโครเธอควรอยู่ในโรงพยาบาล
ฮะโอเคค่ะ
หายไวๆนะนิโคร
โอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลมีอะไรคริสสวัสดี คือฉันอยู่โรงพยาบาล ช่วยเอาขนมให้ฉันหน่อยสินะ อ๋อได้เลย
อะไรก็ได้
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับคริสให้ผมช่วยคุณยังไงดี
คือผมอยากจะมาเยี่ยมเพื่อนนะฮะ
แต่นั่นคืออะไรในมือของคุณนะครับ
เออคืออันนี้ตุ๊กตาหมีแล้วก็เค้กครับ
ดีเลยครับคริส แต่ไม่อนุญาตของหวานนะครับ
โธ่
<laughs> ผมชอบเค้ก
ฮะคริส เฮ้ย เอ้าแล้วขนมล่ะอยู่ไหนอะคือเขายึดไปแล้วอะเขาห้ามเอาขนมเข้ามานะเธอไม่รู้หรอแต่ว่าฉันไม่ได้อยากได้ตุ๊กตาหมีสักหน่อยอ๋อ อ้าวรู้แล้วฮะ เฮ้ย
เออ ฮะ
เรียบร้อย สวัสดีครับ
โอ้คริสสวัสดีอีกครั้ง
ฮะ ตุ๊กตาหมีอีกแล้วเหรอเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ดูดิ ฮะ ขนมขอบใจมากเลยนะคริสโอเคไม่เป็นไรไปก่อนนะ
อ๋อ โอ้ นิโคลทำไมขนมเต็มไปหมดเลย สิ่งนี้ไม่ดีสำหรับสุขภาพของคุณ ไม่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 นิโคล
ฮัลโหลมีอะไรหรอคือว่าฉันโดนยึดขนมไปแล้วอ่ะโถ่ยนี่เธอช่วยเอาขนมให้ฉันทีนะนะโอเคก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันหาทางให้ อืมอ๋อรู้แล้วถ้าอย่างนั้นหนังสือไง ฮ่า สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับคริส
สวัสดีฮะ คือผมเอาดอกไม้มาเยี่ยมเพื่อนแล้วก็หนังสือด้วยฮะ
อืมหนังสือ น่าสนใจมากอืมมาอ่านหนังสือสักหน่อย
โอ้ยโอ้ย
อ่าฮะอ๋อคริสของหวานไม่อนุญาตครับ
อ๋อ นี่เธอฉันเอาดอกไม้มาให้เธอแล้วฮะกลิ่นแปลกๆเอามาทำไมฮะฉันอยากได้ขนมโธนี่โคเธอนี่ก็แกล้งโง่จริงๆเลยนี่ไง ฮะ ช็อกโกแลต ใช่แล้วไปเลยนี่โคขอบใจนะอืมอร่อย
โหเด็กๆ
โอ้ยปวดท้องจังเลย
โอ้ไม่เด็กๆมาตรวจร่างกายของเธอกันเถอะ อืม ของหวานเยอะเลยมันไม่ดีต่อสุขภาพตอนนี้นายต้องอยู่โรงพยาบาลเหมือนกัน
ไม่นะ โถแบบเนี้ยก็ไม่ได้กินขนมกันพอดีสิ
คุณกินของหวานเยอะมากตอนนี้คุณต้องวัดอุณหภูมิ ตอนนี้รอสักห้านาทีและผมจะกลับมา
ไม่ อืมน่าอร่อยจุงเบย ฮะฮัลโหลหวัดดีคริสคือว่านายเอาขนมให้ฉันหน่อยได้หรือเปล่าฉันอยู่โรงพยาบาลเลยเดี๋ยวจัดการให้โอเคโอเคแป๊บหนึ่งนะฮะ
หวัดดี ได้
อ้าม อะไรกันวะเนี่ยไม่เห็นจะบอกเลยว่าจะมาเมื่อไหร่ โอ้ยปวดท้องจัง โอ้ไม่โอ้ ฉันต้องนอนที่นี่เหรอเนี่ย
ฉันบอกพวกเธอแล้วนะเด็กๆพวกคุณไม่ควรกินของหวานเยอะเออ
อุ๊ย แช่ตรงนี้นะอืมฉันเอาตรงนี้ ฉันตรงนี้อืมตรงนี้แล้วกันเย้ฉันชนะแล้วเออเฮ้ยฉันหิวอ่ะ เฮ้ยฉันเองก็ด้วยถ้างั้นไปห้องครัวกันเลยได้เลย คุณอาคะคุณอาคุณอาคะ
โอ้มาดูกันว่าเรามีอะไรในตู้เย็น
โอ้ยแย่
โอเคครับ ดูเหมือนว่าเราต้องออกไปช้อปปิ้ง
เย้
ไปกันเถอะ เย้
ไปแล้ว
เอาละเด็กๆไปกันเถอะ
ไปแล้ว
ไปกันเถอะเด็กๆขึ้นมาเลยไป ไปกันเถอะ
สุดยอด
ให้เลยเด็กๆ
นี่เราไปทางโน้นกันดีกว่านะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
เด็กๆรอฉันด้วย
เฮ้ยดูทางนั้นสิรอฉันด้วย เฮ้ยดูทางนั้น
อืม เด็กๆหยุดนะหยุดเรามีรายการช้อปปิ้งต้องทำนะ
โอเคค่ะ
ไปกันเถอะ อืมโอ้
ฮะ
อืม
ฮะ อยากกินอันเนี้ยไม่ อันนี้ดีกว่าไม่ฉันอยากกินให้หมดเลย เฮ้เหมาหมดเลยแล้วกันนะ นี่อาฮะยายนิโคไปไหน
เหรอ
เดี๋ยวทำอะไรอยู่ที่เนี่ยฮะ
นิโคล
หนูมาซื้อไอติมค่ะ
เหรอไอติมเยอะขนาดนี้เลยเหรอเอ้ยนิโคล นิโครเรามีงบจำกัดนะเธอเลือกได้แค่อันเดียว
โอเคงั้นหนูเอาอันเนี้ย
ได้โอเคแน่นอน
แต่ว่าไม่ล่ะ
เออเขาอยู่ไหนล่ะ
ไม่ เย้เจอแล้วฮ่าไปหาขนมดีกว่า เย้ กินเยอะๆเลยนี่ไหมนายอยู่นี่นี่เองอะ
เราเจอเธอแล้ว
เธอพร้อมอยากจะซื้อให้หมดแล้วฮะมันไม่ดีนะ
ลูกอมเยอะมากเลยไหมมันไม่ดีต่อสุขภาพของเธอนะเธอเอาไปได้แค่เม็ดเดียว
โอเค
มาเล่นเกมกันดีกว่า
โอเค
อันไหนดีต่อสุขภาพอันนี้หรืออันนี้
มันฝรั่ง
โซดาหรือน้ำเปล่า
น้ำ
อันไหนคือตัวเลือกต่อไปไก่ทอดหรือนักเก็ต
ผมชอบนักเก็ตนะแต่ว่ามันไม่ healthy เลยงั้นก็กินไก่ดิโอเคไก่ก็ไก่ไก่ฮะ
เสร็จละ
เย้
ไปกันเถอะ
อ๋อ
คราวนี้มาเตรียมอะไรอร่อยๆกันเถอะ
เฮ้ยเย้
ต่อไปก็แตงโม หนึ่งสองสาม <laughs> และตอนนี้ก็สตรอเบอรี่ มาตกแต่งกัน อ่ามันหอมจัง
หิวจังเลย หิวจังเลยหิวจังเลย
นี่คืออาหารสุขภาพของพวกเธอ
อ้าว
จำไว้นะเด็กๆมันสำคัญที่จะมีวินัยและการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพมันทำให้พวกเธอรู้สึกดีทุกวัน
ทุกวันเลย